สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมติครับข่าวสไตล์ มาพบกับท่านพร้อมๆกับยานยนต์ที่มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับต้องบอกว่า Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับแบรนด์พี่เบิ้มอย่าง Toyota นะครับแล้วก็ในกลุ่มของรถยนต์ อีโคคาร์ นะครับที่เขามีการเปิดตัว ต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วครับแต่ครั้งนี้เป็นการปรับปรุงล่าสุดของเจ้า Yaris ซึ่งเป็นโมเดล อีโคคาร์ ห้า ประตูของเขาครับ จากการแบ่งเป็นสามเกรดนะครับรุ่นเริ่มต้นรุ่น เอ็ม ทรี ตัวกลางก็เป็นสปอร์ตแล้วก็ Sport Premium นอกจากนั้นแล้วเขายังมีเรียกว่าการตกแต่งพิเศษในสไตล์ที่คล้ายๆกับรถ crossover ก็คือ การตกแต่งใน ชื่อว่า X-URBAN นะครับสำหรับคนเมืองที่มีไลฟ์สไตล์เป็นตัวของตัวเองครับ ที่บอกว่าเป็น Yaris X-URBAN เพราะเขามีการ นอกจากเสริมเรื่องของชุดแต่งสีสันขึ้นมาแล้วนะครับ เรื่องของ โป่งด้านข้าง เพื่อให้รองรับกับระบบช่วงล่างครับที่มีการปรับปรุงให้สูงขึ้นถึง สามสิบมิลลิเมตรหรือว่าประมาณ สามเซนนะครับโดยการปรับปรุงทั้งโช้คอัพ สปริง รวมไปถึงมีการ tune up ตัว ปรับเปลี่ยนตัวล้อยางให้เป็น สิบหก นิ้วครับ นอกจากชุดแต่งภายนอกที่เป็นสไตล์ two-tone พร้อมกับการที่มีโป่งล้อขึ้นมาให้ดูดุดันสอดรับกับชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างไล่จนไปถึงด้านหลังนะครับ ภายในเองก็มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแต่งเติมให้มีสีสันยิ่งขึ้นครับ นอกจากความ แตกต่างภายนอก ความเท่อย่างมีเอกลักษณ์ส่งผ่านมาถึงภายในนะครับทั้งวงพวงมาลัยที่มีการเดินดิ้นด้ายสีเงินพร้อมกับตัดส่วนบนแล้วก็ส่วน ล่างของพวงมาลัยด้วยสีแดง เทอราโรซ่านะครับก็เรียกว่าเป็นสี ออกสีดอกกุหลาบสีเข้มเลยนะครับสีเดียวกับที่อยู่ใน Toyota Corolla Cross ครับ เจ้า ชุดแต่ง X-URBAN ที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ตัวรถดูเรียกว่ามีสไตล์ที่เป็น crossover มากยิ่งขึ้นเนี่ย มาพร้อมกันกับแพ็กเกจในราคา สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาท เพิ่มเติมขึ้นมาจากราคารถปกตินะครับของทั้งรุ่นสปอร์ต แล้วก็ Sport Premium ของตัว Yaris ครับ การที่คุณจะเป็นเจ้าของเจ้า Yaris X-URBAN นะครับสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นรับรถออกจากโชว์รูมเลยนะครับโดยการ ตกลงก่อนที่จะทำสัญญาเช่าซื้อหรือว่าซื้อรถกันนั่นแหละครับโดยเลือกว่าจะให้ติดตั้งเจ้าชุด X-URBAN นี้มาในรุ่นที่สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็รุ่น Sport Premium ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกความแตกต่างอย่างเร้าใจของเจ้า Toyota Yaris ครับ จุดเด่นของ Toyota Yaris นะครับนอกจากการเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูขนาด กระทัดรัดแล้วเนี่ยเรื่องการไว้ของพื้นที่ไว้ของภายในห้องเก็บสัมภาระก็ถือว่าสามารถที่จะจัดเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายนะครับ ประตูก็ มีความสูงมากพอ สะดวกสบายในการเข้าออกครับ สำหรับ Yaris Ativ อีโคคาร์ซีดาน สี่ ประตู ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยแบ่งเป็น สาม เกรด เช่นเดียวกับ Yaris ห้า ประตู โดยเฉพาะในรุ่นสปอร์ตและ Sport Premium มีการเสริมชุดแต่ง Aero Parts ใหม่รอบคัน พร้อมล้ออลอย สีดำตัดกับสีเงิน ภายในพวงมาลัยหุ้มหนัง และสามารถเลือกสีหลังคาเป็นสีดำได้ครับ นอกจากชุดแต่งในสไตล์เรียกว่ากึ่ง crossover ซึ่งใช้ชื่อว่า X-URBAN นะครับ ครั้งนี้ Yaris และ Ativ มีชุดแต่งในสไตล์ Flat True Package นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วย ก็จะมีทั้งชุดสติกเกอร์ ชุดแต่งทูโทนต่างๆ ในสไตล์ที่เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นฮะ โดยสามารถที่จะเลือกติดตั้งได้กับ Yaris และก็ Ativ ในรุ่น Sport และก็ Sport Premium สองเกรดบนนะครับ ทั้งสเกิร์ตด้านข้างด้านหน้านะครับ โดยเฉพาะตัว Yaris เนี่ย จะมี เรื่องของขีดสีแดงที่อยู่ตรงกระจังหน้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วยในชุด Flag True Package นะครับ หนึ่งใน ความเร้าใจที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในการปรับปรุง ทั้ง Yaris และก็ทั้ง Ativ ครั้งนี้ก็คือเรื่องของ Active Speed ซึ่งเป็นการ เป็นชุดควบคุมคันเร่งให้สามารถที่จะไปสั่งเครื่องยนต์ให้ตอบสนองได้ ฉับพลันว่องไวยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เขาตอบสนองในระดับไหนยังไงเป็น step step ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะครับ หรือ จะเลือกที่จะ ใช้แอปพลิเคชัน Active Speed ซึ่งสามารถสั่งงานผ่านบลูทูธนะครับกับโทรศัพท์มือถือของ เราซึ่งติดตั้งแอปพลิเคชันนี้เข้าไปเพิ่มเติมพร้อมกับชุด Active Speed นี้ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ให้ความ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็เรียกว่าสามารถที่จะปรับจูนผ่าน โทรศัพท์มือถือกันเลยครับ